สวัสดีค่ะทุกคนก็ห่างหายกันไปนานเลยเนาะคือ
ตอนนี้เรากลับมาเพราะว่าแบบเอออยากกลัวทุกคนลืมหน้าแล้ว แต่ว่าแบบเอออยากจะแบบมาอัปเดตทุกให้ทุกคนฟังว่าแบบช่วงนี้เราแบบเป็นยังไงบ้าง คือช่วงนี้นะคะ คือเราทำงานเยอะมากๆ โปรเจกต์เยอะมากๆ
คือตอนนี้เรียนอยู่ปีสามนะคะกำลังจะจบเทอมหนึ่งแล้ว ก็อาจจะแบบมีเวลาสักสองอาทิตย์ในการแบบปิดเทอม อาจจะแบบมาอัพคลิปลงคลิปหรือถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพยายาม ตัดแล้วก็ลงนะคะ คือตอนนี้กำลังเคลียร์งานแล้วก็อากำลังจะสอบแล้วรอนะคะกำลังจะไปคาเฟ่ทุกคน เพราะว่าคือตอนนี้เราไปทำผมสีแดงมา ทุกคนเห็นไหมว่าแบบเออผมมันสีแดงนะ อาจจะแบบอาจจะไม่แดงมาก แต่ว่าแบบก็ก็แดงอยู่จริงๆอะตอนทำเสร็จมันแดงมากมันแดงแบบเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู มันแดงมาก แล้วคือคราวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีรูปผมแดงเลย ก็ต้องไปแบบไปคาเฟงคาเฟ่ไปถ่ายลงถ่ายรูปหน่อยไหมเพราะว่า คือเราจะไม่มีรูปผมแดงไม่ได้เพราะว่าทำมาแล้วถูกปะเออแล้วเราก็กลัวว่าจะเฟดไปมากกว่านี้ก็เลยจะอาไปถ่ายรูปวันนี้นะคะ คือ เห็นแหละแดดเปรียงปางคือมันร้อนมากๆ แล้วเรานะคะก็เลยได้โอกาสเราไปซื้อกันแดดใหม่มาทุกคนนี่นะคะ กันแดดเมอร์ซี่นะคะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นกันแดดแบบน้องใหม่มากๆของแบบ ของเมอร์ซี่คือเขาเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยแล้วเราก็แบบ ไปลอง เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยแก น่าลองไหมเพราะว่าเราอะเคยลองตัว Vit C ไปแล้วค่ะทุกคนอ่ะขึ้นปกคลิป นี่นะคะ ทุกคนไปกดดูได้ คือเรารีวิวไปแล้วว่าตอนนั้นเราเราแบบเออเจ็ดวันว่าเซรั่มเป็นยังไงบ้าง คือเซรั่มตัวนั้นคือดีมากๆนะทุกคนเรารู้สึกว่าเออใช้แล้วรอยสิวจางลงอะไรเงี้ยคือตอนนี้หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็แบบเออก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะนะคะ แล้วก็กันแดดตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่เราก็เลยอยากลอง เราใช้ เซรั่มของ Mercy นะคะ ไปหลายหลายแบบหลายซองมากๆเลยเราใช้แล้วก็หมดไปแล้ว แล้วก็ยังแบ่งปันให้เพื่อนไปใช้ เพื่อลองใช้แล้วก็ดีมากๆนะคะ เราใช้ตัวซองสีส้มเหมือนส้มเหมือนนี่เลยนะคะ เป็นตัว Vit C จริงๆเมอร์ซี่เขามีหลายสูตรนะคะเขาก็มีสูตรแบบสูตรลดสิว สูตรลดฝ้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็มีเป็นขวดด้วยที่เราเคยรีวิวไว้นะ ก็ทุกคนไปดูได้ คือตอนนี้นะคะมันออกตัวใหม่เราก็เลยแบบ เฮ้ยห้ามพลาดป่ะ แล้วคือที่สำคัญนะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ มันคือกันแดด Vit C คือเขาเอาตัวแบบ ใส่ Vit C ในเซรั่มแล้วก็มาใส่ในกันแดดด้วย ซึ่งมันก็น่าจะแบบช่วยบำรุงไปด้วย เออ มันคือ กันแดด Vit C ยู วี Sunscreen Tone Up ซึ่งมันเป็น tone up มันก็น่าจะช่วยแบบ ทำให้หน้าเราแบบผ่องขาวขึ้น ใช่ไหมทุกคนคือมันดูแบบดูดีมาก เราก็เลยอยาก <coughs> จะมาลองกันนะคะ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไง มาทุกคนแบบ มามามาลองพร้อมกันเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราจะออกไปคาเฟ่ใช่ไหมคะ ไปคาเฟ่ซึ่งแดดมันก็น่าจะร้อน แล้วเวลาเราถ่ายรูปเราก็ต้องแบบ เอาหน้าแบบ เออแอะแอะแอะถ่ายรูปใช่ป่ะทุกคน ก็มาเรามาลองกันดีกว่า คือถ้าสมมติว่าทุกคนใช้ตัวคู่ เอ้ย ใช้ตัวนี้นะคะ คู่กับตัว อ่า Mercy Vit C อ่ะ คือมันก็น่าจะดีมากๆนะ เพราะมันเป็น Vit C Vit C มันก็น่าจะช่วยแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เออทำให้มันดีขึ้นอ่ะ ช่วยกันดีขึ้นอ่ะอ่ะ นี่นะคะ นี่ทุกคน เนื้อกันแดดทุกคนดูก่อน อย่าเพิ่งเห็นหน้าเรา อ่า เนื้อกันแดดมันจะเป็นแบบ feel สีแบบส้ม ส้มๆอ่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ ไม่มีกลิ่นด้วย คือไม่มีกลิ่น คือเขาปราศจากน้ำหอมใช่ปะแล้วคือคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ใช้ได้กับสภาพผิวเลย ตัวนี้นะคะ เขามีสโลแกนว่า กันแดดฟิลเตอร์ ดูแล feel แฟน ทุกคนฟังแล้วแบบ เอ๊ะปะทุกคนจะฟังแล้ว เอ๊ะ ดูแล feel แฟนคือยังไง คือแบบ อืม ใช้แล้วคนนี้เขาจะมาดูแลเราไหมอ่ะ ไม่ ไม่รู้ อ่ะ ก็ลองใช้ก่อน คืออันเนี้ยนะคะ กันแดดเวลาเราใช้เราจะใช้สองข้อนิ้ว คือจริงๆเราก็จะใช้ประมาณนี้แหละแบบเรารู้สึกว่า เออ หน้าเราก็ประมาณนี้แหละมั้ง เราจะมาลองใช้กันนะคะ มันน่าจะหน้าสดมากเว้ยทุกคน อ่ะ แล้วก็จะปาด ปาด ปาด คือคืออันเนี้ยทา ทาแค่ลิปนะทุกคน เพราะมันซีดเกิน นี่ นี่ คือเวลาทุกคนทาแดดทุกคนทาอย่างงี้ปะ อ่ะ นี่ทุกคนเราจะลอง เฮ้ยเกลี่ยง่ายเวอร์ ทุกคนดูเกลี่ยง่ายเวอร์ เฮ้ย ไม่มีกลิ่นอีกอ่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะแบบลอง ให้ดูข้างนี้กับข้างนี้นะ แต่แล้วก็มันก็จะมีจุดๆ เฮ้ย เฮ้ย เรารู้สึกว่าแบบ มันช่วยให้ ไม่รู้นะว่านี่เกี่ยวหรือเปล่าแบบหน้าดูแบบ เขาช่วย tone up ใช่ปะ แล้วแบบหน้ามันดูแบบ ผ่องสว่างขึ้น แก มันมีรอยสิวอยู่บ้าง นี่ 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 นี่ไปข้างหลังก่อน อ่ะ นี่ อ่ะ อีกข้างหนึ่ง ทุกคน ทุกคนคือผิวสวยมาก ขาวขึ้นเลย คือเมื่อกี้รู้สึกว่า คือ คือแสงอะมันก็เท่าเดิมนะ แต่แบบหน้าดูขาวขึ้น ซึ่ง เออเชื่อแหละ เหมือนแบบใช้แล้วผิวสวยมันใส่ฟิลเตอร์ แล้วก็แบบเขาจะแบบช่วยปกป้องผิวของเรา feel แฟนได้แน่นอนเลย ทุกคนดู นี่หน้าเราเนียนผ่องเลย ก็ตอนนี้นะคะ เราก็แบบกล้าเอาหน้าแบบเผชิญแดดถ่ายรูปแล้วเพราะฉันมีกันแดดเคลือบหน้าอยู่ ฉันไม่ดำแน่นอน นี่ นี่ทาแล้วแบบมันเหมือนเป็น tone up แล้วแบบปรับให้เข้ากับสีผิวของเรา แล้วก็ไม่ทำให้แบบหน้าเราวอกหรือว่าหน้าเราเทาเลย ซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีโฟกส์นะคะ อ่า เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย นี่นะคะ อ๋อแล้วที่สำคัญที่สำคัญคือ เขาบอกว่ากันแดดตัวนี้นะคะ สามารถคุมมันได้ยาวนานมากๆ เราก็เลยต้องลองนะ คือตอนนี้เราก็ทาไปแล้ว รู้สึกว่า เออ หน้าไม่มัน คือเราก็จะแบบ ดู ทุกคนเรารู้สึกว่าเราชอบผิวตอนนี้เรามากเลยอะ เราชอบมากจริงๆว่าแบบ เออ แล้วคือตอนเนี้ยประเทศไทยมันร้อนใช่ไหม เป็นร้อนชื้น ชื้นไหมอะคือ คือฝนมันก็ตกอะช่วงนี้มันก็แบบร้อนๆหนาวๆใช่คือมันก็แบบร้อนร้อนร้อนหนาวฝนอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องใช้กันแดดนะคะทุกคน เพราะกันแดดมันจำเป็นกับเรามากๆจริงๆ เพราะประเทศไทยมันร้อนมากๆ คือมันเป็นสิ่งที่สำคัญ นี่เราซื้อมาสามซองก็เลยแบบก็ใช้ยาวๆเลย ดูนะคะ ก็ทุกคนก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าซื้อที่ไหน ตัวนี้นะคะก็ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ซองละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น คือรู้สึกว่าปริมาณมันเยอะมากๆ เยอะมากๆ คือตอนนั้นเราใช้แบบ เอ่อ ตัว Mercy Vit C อ่ะ คือซองก็เท่านี้เหมือนกัน แต่ว่าใช้ได้แบบนานมากๆอะทุกคน คือเขาให้ปริมาณมาเยอะมากๆจริงๆ คือเรารู้สึกว่า เออ มันดี อยากไปซื้อแบบเป็นหลอดมาแล้วอะทุกคน คือมันมีเป็นหลอดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปซื้อเป็นหลอดมาบ้าง ไอ้อ้าว คือตอนนี้เราต้องรีบแต่งหน้าแล้วก็รีบออกไปหาเพื่อนแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่ายระหว่างวันมาให้ดูว่า เฮ้ย หน้า หน้าเรามันไหมแก หรือว่าหน้าเรา drop ลงไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ แบบระหว่างวันเลยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวตอนจบให้ดูนะคะว่าหน้ามันไหม เราก็จะไม่ใช้แป้งคุมมันนะคะ โอเค เจอกันค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วเป็นเวลาแบบสี่ทุ่มนะคะทุกคน อ่ะ ทุกคนดู คือหน้าก็จะแบบมันแค่ตรงจมูกนะ แล้วก็แบบส่วนตรงเนี้ยไม่มัน คือกันแดดเขาก็คุมมันอยู่นะ คือเราไม่ได้ทาแบบ ทาแป้งคุมมันนะทุกคน ก็ถือว่าแบบคุมมันได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ทำให้แบบหน้าผ่องสว่างใสด้วย แล้วก็ถ้าใครนะคะที่สนใจครีมกันแดดนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้เลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะซองละห้าสิบเก้าบาทค่ะทุกคนก็ยังไงก็ ไปซื้อกันได้นะคะ เพราะว่าดีจริงๆค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย